สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคุยทุกเรื่องครับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสพิเศษนะครับที่จะได้พูดคุยกับช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่จะมาแชร์เคล็ดลับและเทคนิคดีๆในการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันนะครับและประสบการณ์จากเขาเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมนะครับกันพิสิทธิ์คีรีรักษ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิกกี้ เอกสิทธิ์สมันตรัตน์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษกับพี่กันวันนี้ค่ะ
อ่าแขกรับเชิญคนนี้จะเป็นใครครับพี่กี้
แขกรับเชิญวันนี้คือทั้งหล่อทั้งมากความสามารถ และที่สำคัญนะคะ คือเขายังเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนั่นเองค่ะ
อุ๊ยอยากไปรู้จักเขาแล้วอ่ะ
พอจะเดาได้ไหมคะพี่กันว่าเป็นใคร
ถ้าช่างแต่งหน้าดีๆในหอการค้าเนี่ยกันว่ามีอยู่แค่คนเดียว
ใครคะ
จะพูดเลยเหรอให้ไปแนะนำตัวเขาเลยดีกว่า
อ่ะเดาเดาเดามานิดนึงก็ได้
อ่าอ่า
แบบ
ขึ้นชื่อด้วยขึ้นชื่อย่อด้วยต่อเต่าปะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
อ่า
เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเจอเขาเลยดีค่ะ พี่ตี้ธีรชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ธีรชัยนะครับที่เชียร์ไทยเบญจปักษ์ ก็เป็นช่างแต่งหน้านะครับผมปัจจุบันก็เป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์นะครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยหอการค้าเหมือนกันนะครับ
อ่าพี่ที่จบจากคณะอะไรสาขาอะไรนะครับ
คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ดิจิทัลครับผม
อืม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 
เพิ่งจบล่าสุดนี้เลย
อุ้ยเป็นรุ่นพี่
ใช
ใช่
ป้ายแดงเล่ยแหละอืมอ่ะพี่ตี้ครับนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับ
อยากจะให้พี่ตี้ช่วยแชร์เคล็ดลับหน่อยค่ะว่าการเตรียมผิวก็มีส่วนสำคัญไหมคะในการเริ่มแต่งหน้า
เรียกได้ว่าการเตรียมผิวนี่คือเป็นหนึ่งอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดเรียกได้ว่าถ้าเตรียมผิวดี
อืม
อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็ได้นะครับเรียกว่าการเตรียมผิวนี่คือสำคัญที่สุดแล้วนะครับเตรียมยังไงให้เครื่องสำอางติดทนแล้วไม่รบกวนเครื่องสำอางที่สำคัญคือให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วยนะครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่าการเตรียมผิวนั้นก็มีส่วนสำคัญในการแต่งหน้า
ใช่
ใช่เป็น
เพราะแบบ
สำคัญสุดๆเลยก็ว่าได้
ถ้าเราเตรียมไม่ดีก็แบบทำให้เครื่องสำอางเราไม่ติดทน
เพราะเป็นขั้นแรกนะครับเผื่อขั้นแรกไม่ดีขั้นต่อไปก็แต่งไงก็ไม่ดีนะครับ
อ่า
คือบางคนเขาอยากจะมีผิว glass skin แต่ถ้าแบบผิวแห้งแล้วไม่ลงแบบว่าครีมบำรุงอีกก็ช่วย
จริง
ใช่
ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
อือหือมาต่อกันที่คำถามที่สองเลยครับพี่ตี้พี่ตี้ครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เราเนี่ยใช้บำรุงหน้าแบบว่าผลิตภัณฑ์ประเภทไหนที่ควรใช้ก่อนในการแต่งหน้า
ก็จริงๆมันโหจริงๆถ้าเกิดเอาไล่ที่ใช้จริงๆนะครับจริงๆมันไล่ได้เยอะมากตั้งแต่สเปรย์น้ำแร่เปิดผิวก่อนเป็นขั้นแรกเพราะเราต้องใช้จากสิ่งที่มันเป็นละอองเล็กที่สุดแล้วก็มีความเหลวมากที่สุดนะครับเป็นน้ำแร่ก่อนแล้วก็อาจจะเป็นเซรั่มแล้วก็เป็นครีมแล้วก็เป็นพวกแบบมอยเจอไรเซอร์กันแดดอะไรพวกเนี้ยครับจริงๆมันถ้าเกิดจะให้ไล่จริงๆคือมันละเอียดยิบย่อยมากแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปรับใช้แต่ละงานนะครับแต่ละงานเราก็จะใช้ไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราอยากได้ลุคแบบไหนอยากได้การแต่งหน้าวันนั้นเราอยากได้โทนประมาณไหนนะครับก็เลือกใช้เป็นงานเอาครับผม
อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ดีว่าแบบควรใช้ไหนก่อนอันไหนหลังให้ถูก
ครับผม
step
ใช
โด่ยเฉพาะมอยเจอไรเซอร์เนาะไม่ว่าจะหน้ามันหน้าแห้งอะมอยเจอไรเซอร์คือสำคัญจริงๆหลายๆแบรนด์ก็เวลาเขาจะผลิต
คือสำคัญจริงๆใช่
cosmetic แบบพวกแบบ makeup อย่างเงี้ยเขาแบบมอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งแรกเนาะที่หลายๆแบรนด์ทำออกมานะ
อืม
ใช่
ฮะ
อยากจะถามพี่ตี้ว่าในการเลือกรองพื้นนี่มีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการแต่งหน้าไหมคะ
ก็สำคัญนะครับ เพราะว่ารองพื้นแต่ละแบรนด์ที่ผลิตออกมา มันก็จะมีทั้งรองพื้นสำหรับผิว glow ผิวแห้ง แล้วก็สำหรับเนื้อ matte ตึ๊บเลยก็มีนะครับ แต่ว่าบางคนที่รู้สึกว่าอย่างที่เป็นคนที่ชอบอะไรแบบง่ายๆที่จะซื้อตัวเดียวเลยคือรองพื้นที่เป็นเนื้อ matte เลย
อื
แล้วก็บางวันที่อยากได้ไอ้สำหรับที่ใช้ตัวเองนะบางวันถ้าอยากได้แบบผิว
ม
glow ผิวบางแล้วก็เอารองพื้นเนี่ยมาอาจจะผสมกับอย่างอื่นเพื่อให้มันได้ รองพื้นที่ตรงตามที่เราอยากจะได้วันนั้นก็คือถ้าคนไม่อยากชอบอะไรเยอะก็เอา matte ก็ได้แต่ต้องมีประสบการณ์ของการใช้นิดนึงว่าใช้ไงให้มันได้ตามที่เราต้องการเงี้ยนะครับ
พูดง่ายๆว่าเลือกรองพื้นผิดชีวิตเปลี่ยน
อ่าใช่
เอ อ
ถามนิดนึงวันนี้การเลือกรองพื้นหนู
วันนี้เป๊ะมากนะครับ
ถูกต้องไหมคะ
นี
วันนี้ตอนแรกเข้ามาตกใจมากเพราะแบบหันหลังนึกว่าแอนโทเนียโพซิลมา
แส่ดงว่าถูกต้อง ก็ไล่มงไปเลย
แอนโทเนีย
นึกว่าเขาแบบเข้ากับพี่แอนหรือเปล่าวันนี้นะอ๋อแต่ไม่ใช่เป็นลิกกี้เอง
สิคะ
คำถามต่อไปกันดีกว่าพี่ตี้คือนอกจากการแต่งหน้าเลือกงานแล้วเนี่ยเนาะเขาเรียกว่าช่วงเวลาในการแต่งก็มีผลเหมือนกันไม่ว่าเราแต่งหน้าแบบลุคเดียวอะสามารถใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางคืนแต่คำถามนี้เนี่ยน่าสนใจมากคือช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมีเทคนิคการแต่งหน้ายังไงบ้าง
ก็จริงๆจริงๆอย่าเรียกว่าเทคนิคดีกว่าเรียกว่าแบบความชอบแต่ละคนมากกว่าบางคนกลางคืนเราต้องดูได้ว่ากลางคืนเนี้ยเราไปเป็นงานแบบไหนถ้าอย่างแบบงานเลี้ยงกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบแต่งชัดก็คือตามสไตล์ได้แต่ถ้าเกิดเป็นงานที่ต้องไปเจอไฟที่มันไฟแปลกๆเช่นแบบพวกนีออนเนาะ
อ่าไฟนีออน
พวกนีออนเนี่ยอันเนี้ยคือต้องระวังเรื่องการแต่งหน้านิดนึงมันก็ต้องดูแต่ละงานแต่ละงานไปบางคนก็อาจจะชอบแบบเต็มเลยก็ได้แต่ว่าบางอย่างที่เป็นงานเฉพาะเนี่ยก็ต้องเบามือนิดนึงเหมือนอย่างเทียบง่ายๆชีวิตประจำวันแต่งหน้าไปเที่ยวร้านเหล้าไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยอันนี้คือต้องระวังมากเพราะว่าบางคนแต่งหน้าไปเจอแฟลชปุ๊บตายเลยเพราะว่า
หน้าลอย
ทุกอย่างคือสะท้อนแฟลชหมดเลยนะฮะอันนี้คือต้องระวังต้องระวังมากๆเลย
อ่า
แบบกันเคยเห็นคลิปหนึ่งที่แต่งหน้าน่าจะไปสถานที่กลางคืนเนาะพอแบบเข้าไปปั๊บหน้าเรืองแสง
อ่าใช่มันมีเหมือนกันบางคนก็แบบเจอแฟลชก็คือหน้าแบบก็คือเป็นนีออนมาเลยเงี้ยก็มีนะฮะอันนี้ต้องระวังมากๆเลย
อืม อ่า
ก็ อยากให้ทุกคนแต่งแบบนี้นะคะตามเพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละโอกาสไม่เหมือนกันก็ดูแต่ละหน้างานเลยใช่
อ่าใช่ ต้องศึกษางานดีๆนะครับ
ถ้าสมมติคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนักไม่ชอบแต่งหน้าแรงๆอะไรอย่างนี้ อยากให้แต่งหน้าดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดควรทำยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่แรกเลยก็คือการเตรียมผิวนะครับสำคัญมากที่บอกว่าถ้าเกิดเตรียมผิวดีการจริงๆการแต่งหน้าแทบไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับอย่างวันนี้ที่ยกตัวอย่างของตัวเองจริงๆใช้รองพื้นวันนี้ไม่ถึงหยดด้วยซ้ำแต่ว่าจะใช้รองพื้นเนี่ยหนึ่งหยดตีผสมกับเซรั่มแล้วก็ลงแบบบางๆทั่วลงเหมือนครีมทั่วหน้าเลยอันนี้คือถือว่าเป็น glass skin เหมือนกันนะครับ
เทคนิคใหม่นะเนี่ย
ใช่จริงๆจริงๆก็คือเตรียมผิวดีลงแค่คอนซีลเลอร์ปกปิดรอยแค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วก็เติมสีให้หน้านิดหน่อยแค่นี้ก็พอแล้ว
เทคนิคใหม่นะ คือก่อนหน้านี้ แบบช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาใครอาจจะเห็นแบบคอนเทนต์จากประเทศจีนเนาะที่แบบว่าเอารองพื้นผสมกับน้ำเออแต่มันรู้สึกมันก็ตึ๊บนะอืม
รู้สึกว่าตึบไป
อืม
ต้องบอกก่อนว่าน้ำอ่ะมันไม่กินรองพื้น
อืม
ต้องเป็นพวกเซรั่มต้องเป็นเซรั่มที่ไม่ใช่ส่วนผสมของน้ำมันด้วยก็ต้องเลือกดีๆเหมือนกัน
อ่า
เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีแต่
ใช่ใช่
อันนี้ก็ลองไปใช้กันได้อันนี้คือแบบดีจริงๆนะครับ
เราไปลองใช้กันบ้างดีกว่า
มาอันนี้เราเริ่มลงสีกันละมันมีเทคนิคหนึ่งที่สำคัญมาก เขาบอกว่าคิ้วเนี่ยคือมงกุฎของหน้าเออ
อืม
พี่ตี้เนี่ยอยากให้มาแชร์เทคนิคหน่อยว่าแต่งคิ้วยังไงให้มันเป็นมงกุฎของหน้าจริง
อันดับแรกเลยคือต้องเข้าใจโครงหน้าของแต่ละคนก่อนว่าโครงหน้าแต่ละคนไม่เหมือนบางคนแบบหน้ายาวหน้าสั้นหน้าแคบอะไรเงี้ยต้องดูคิ้วแล้วก็ดู center ของการคือจมูกกับตานะครับถ้าเกิดว่าเวลาที่แต่งหน้าเนี่ยคือเขียนคิ้วได้นิดนึงปุ๊บก็คือจะหันดูรอบข้างแล้วว่าแบบ ได้ center หรือยังได้ความโค้งที่รับกับรูปตาหรือยังอันนี้คือสำคัญมากแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบคิ้วแบบธรรมชาติจริงๆแค่ ใช้แปรงฟุ้งๆนะครับลงสีบางๆแล้วก็ปัดขนคิ้วเนี่ยก็พอแล้วสำหรับบางคนที่อาจจะไม่มีขนคิ้วก็อาจจะใช้เป็นพวกดินสอขีดเส้นคิ้วสมัยนี้มันผลิตออกมาแบบเยอะมากแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ที่ทำออกมาได้ดีเลยก็อาจจะใช้พวกนี้เป็นตัวช่วยในการสร้างเส้นคิ้วจริงขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม เหมือนที่เขาเคยบอกว่าแบบการที่เราไม่เขียนคิ้วอะไรเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน
ใช่
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่ดังนั้นเราก็
บางคนไม่มีคิ้ว
เป็นเรื่องสำคัญมาก
ควร
จริงๆก็ต้องเห็นใจนะ
อ่าใช่ ต้องคำถามต่อไปเลยค่ะช่วยแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหน่อยได้ไหมคะว่าแบบทำยังไงให้แต่งหน้าติดทนนานตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ setting spray นะครับอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เพิ่งได้มาลองใช้เองเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเคยเห็นไหมที่ว่าหลังๆมาเขาจะมาออกมาแนะนำว่าการใช้ setting spray เหมือนแบบว่าลงรองพื้นชั้นหนึ่งปุ๊บฉีด setting ทีหนึ่งแล้วลงอีกชั้นหนึ่งฉีด
อืม
setting ทีหนึ่งลงแป้งแล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่งอันนี้คือสำหรับที่คือได้ผลจริงๆนะครับก็ลองไปใช้ดูแต่ว่า setting spray ก็จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเราลงผิวดีนะครับก็คือต้องเตรียมผิวให้ดีก่อนนั่นเอง
อ่า
ต้องทำงานควบคู่กันไป
ใช่ทุกอย่างต้องมันมีผลอันนั้นกันหมดนะครับมีผลต่อกันหมด
อืม อีกไม่นานนี่จะใกล้สงกรานต์ละพี่ตี้มีเทคนิคไหมแต่งหน้ายังไงไปเล่นูน้ำแล้วแบบหลุดให้ได้น้อยที่สุด
ถ ก เพราะรู้สึกว่าแบบช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่แบบ
อืมใช่
แต่งหน้าต้องตึบจริงๆไม่งั้นไม่รอด
ใช่ใช่
ถ้าต้องตื้อบ่สงกรานต์อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะถ้าเป็นที่เคยไปเล่นสงกรานต์แบบสมัยที่ยังแบบชอบเล่นอยู่ รองพื้นจะลงรองพื้นแบบหน้าแห้งๆเลยครับไม่ได้ลงบำรุงเลยก่อนคือลงแบบหน้าแห้งๆมาปุ๊บคืออัดรองพื้นเข้าไปเลยแล้วก็สีทุกอย่างจะไม่ได้ใช้เป็นอายแชโดว์หรือไม่ได้ใช้เป็นอะไรแต่จะใช้เป็นลิปสติกเนื้อ
อืม
matte ทั้งหมด
อ
อ่
ไม่ว่าจะเป็นืสีตาสี
ม
า
แก้มใช้ลิปสติก matte ส่วน glitter จะใช้เป็นกาวติดเข้าไป
โอ
อืม้ เรียกได้ว่าแบบเน้นทุบเน้นตึบ
คิ้ว ใช่แต่ว่าคือมันอยู่จริงๆนะคือตอนนั้นรู้สึกว่าแต่งไป RCA มั้งตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 3 ไม่หลุดโดนน้ำสาดไงก็ไม่หลุดเลยทุกอย่างแบบลายเส้นยังอยู่คมกริบ
โห
อันนี้ก็คือ
คือจริง
ลิปสติกเนื้อ matte นะครับอันนี้คือจำเป็นมากต่อการเล่นสงกรานต์นะครับ
อันนี้คือแบบเป็นการแต่งหน้าที่น้อยนะแต่น้อยแต่ดี
จริงๆอ่า
น้อยแต่แน่น
อ่า
แน่นแน่นจริง
ใช่ถูกคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่ตี้พี่ตี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าการฝึกฝนหรือว่าการเรียนรู้อย่างไรบ้างในเรื่องของการแต่งหน้าจนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
อ่า
ก็อาศัยประสบการณ์ล้วนๆเลยครับต้องบอกเลยว่า feel เหมือนแบบก็เป็นก็แต่ก่อนก็เป็นตุ๊ดเด็กคนหนึ่งแล้วชอบการแต่งหน้าแต่ว่าก็แอบไปแต่งหน้าเล่นในห้องน้ำอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอาบน้ำก็ต้องออกมาเป็นปกติแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ฝึกจากตรงนั้นแล้วก็พอเราอยากได้เทคนิคเพิ่มก็เลยลงไปเรียนเป็นแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับกับพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยเพื่อเรียนเอาเทคนิคมาแล้วก็มาปรับใช้แต่ทุกอย่างนะครับก็คืออยากให้แบบ
อืม อืม อืม
ต้องมาปรับให้เป็นสไตล์ตัวเองมากที่สุดแล้วคือไม่จำเป็นต้องไปแต่งหน้าแบบอยากเป็นเหมือนคนนี้คนนี้ทุกอย่างนะครับ
อื ม
ไปเรียนเอาเทคนิคแล้วก็มาปรับให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองมากที่สุดนะครับ
อืม
อ๋ออันนี้คืออยากรู้นิดนึงว่าแบบการแต่งหน้าเจ้าสาวกับแต่งหน้าแบบทั่วไปนี่ มันต่างกันมากไหมคะ
จริงๆค่อนข้างต่างนะครับเจ้าสาวนี่เราต้องรองรับหลายๆอย่างคือ ในวันนั้นเจ้าสาวอาจจะมีการร้องไห้อาจจะมีการแบบเจอนู่นนี่นั่นงาน
อืม
outdoor indoor อะไรครับก็คือต้อง เรียกว่าเจ้าสาวเป็นงานที่ละเอียดที่สุดแล้วสำหรับการแต่งหน้าแล้วก็ถึง
อ่า
การแต่งหน้าเจ้าสาวเป็นงานที่แพงที่สุด เพราะมันแบบค่อนข้างที่จะต้องละเอียดแล้วก็เก็บทุกเม็ด เลยจริง
มันเป็นงานสำคัญในชีวิต
ใช
ๆใช่แล้วคือเป็
เนาะ
่
นงานสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องแบบ
อืม
สวยที่สุดเนาะ
อ่าใช่
ก็จริงก็จริงมาคำถามข้อสุดท้ายละของช่วงนี้นะครับ
อืม น่าเสียดายมา
อืมเนาะอยากพูดคุยกว่านี้อีกไม่แต่ว่ามีคำถามอีกมีคำถามอีกอ่ะ
ก เออ อ่า
มันมาคำถามข้อนี้ก่อนเลยอยากแนะนำอะไรคนที่จะเป็นช่างแต่งหน้ามือใหม่ช่างแต่งหน้าที่จะมาเป็นมืออาชีพในวันนี้แล้วกันเอออยากเป็นแบบพี่ตี้อะไรอย่างนี้
อย่าเป็นเหมือนพี่ตี้อะไรอย่างนี้
ก็นะครับทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นของเราถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นจริงเราก็ลองศึกษาดูว่าการแต่งหน้าแบบไหนที่เป็นสไตล์เราแล้วเราชอบสไตล์ไหนไปสไตล์นั้นนะครับหาสไตล์ที่ชัดเจนให้กับตัวเองดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เป็นลายเส้นของเราด้วยเราจะได้มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็
อืม
ฝึกฝนประสบการณ์นะครับลองผิดลองถูกลองแต่งที่มันเป็นผิวแบบหานางแบบมาแต่งที่ไม่ใช่นางแบบที่สวยอย่างเดียวอาจจะเป็นแบบคนที่มีปัญหาผิวอะไรเงี้ยครับก็คือทุกอย่างต้องฝึกหลายๆแบบไปนะครับ
เรียกได้ว่าเราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ
ใช่ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับการหาความรู้เพิ่มเติม
เริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบอะไรประมาณนี้แล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าคือเทคนิคที่พี่ตี้มาแชร์ในวันนี้นะถือว่า
ๆดีมาก
มันเป็นเทคนิคที่ดีเนาะแล้วก็เป็นความรู้หลายๆอย่างมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆของเราเองเพราะเราก็ไม่ได้ช่างเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพกันเนาะ
ใช่ จริง ใช่
แต่จริงๆถามว่าเทคนิคมันมีไหมมันเทคนิคอย่าเรียกว่าเทคนิคเลยเรียกว่าเขาเรียกว่าเหมือนแต่ละคนมีความถนัดไม่เหมือนกัน
อ่า
อื ม
จะว่าเทคนิคเลยก็ไม่ใช่แต่ละคนมันแบบมีความถนัดไม่เหมือนเนาะ
ความสามารถเฉพาะตัวอืม
ใช่เหมือนอย่างเวลาเราแบบไปนู่นไปนี่เราก็จะคอยสังเกตว่าแบบช่างคนนี้เขามีอะไรที่แบบ เอออยากรู้ว่าช่างคนนี้เขาอะไรเราก็จะคอยมองไม่ใช่ว่าเราไปทำงานก็คือทำงานเนี่ยเราก็จะคอยแบบสอดส่องช่างแต่ละท่านด้วยนะครับว่าเขาแบบมีเทคนิคอะไรแบบแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
แต่ก็ทุกอย่างคือต้องสังเกตต้องเขาเรียกว่าต้องทันเทรนด์ตลอดเวลาเรื่องการแต่งหน้าเพราะว่าการแต่งหน้าสมัยนี้คือมันไปเร็วมากเดี๋ยวก็จะมีเทรนด์นั้นเทรนด์นี้เข้ามาอย่างล่าสุดก็คือโตอินที่แบบ
อ่าใช่
ใช
คนชอบแต่งกันเยอะอันนี้
ใช่ใช่ใช่
่
คือ ก็ตัวเองไม่ใช่สายนี้แต่ก็ต้องมาเรียนรู้สายนี้ไว้นะครับเพราะปกติตัวเองจะเป็นสายที่แบบแต่งหน้าแบบนางงามจัดๆสีแน่นๆเลยนะครับก็ต้องฝึกไว้
อืม
และช่วงต่อไปครับเรามาเข้าสู่คำถามจากทางหลังบ้านกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าเราเนี่ยได้คัดคำถามเด็ดๆมาแล้วทั้งหมด6คำถามด้วยกัน
อืม จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่แบบคัดมาให้แค่นี้ใช
เป็น หอ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะได้ข้อมูลดีๆอาจจะได้ความรู้ดีๆเนาะมางั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ
่ ใช่ อืม อยากจะถามพี่ตี้ว่าการเป็นช่างแต่งหน้าของพี่ตี้เนี่ยตั้งแต่ที่แต่งมาพี่ตี้ชอบการแต่งหน้าสไตล์ไหนมากที่สุดคะ
จริงๆต้องบอกว่าสไตล์ของเราค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วคือจะบอกลูกค้าเสมอว่าเป็นคนที่แต่งหน้าสีจัดชัดแล้วก็คือแต่คือมั่นใจแน่ว่าสวยแน่ๆแต่คือต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์การที่แบบแต่งหน้าแบบเต็มเต็มฟาดฟาดใช้
อืม
อืม
สีจัดๆหนักๆหน่อยนะครับลูกค้าก็จะโอเค
อ่า
เรียกได้ว่าให้เห็นชัด
อ่า
อืมฮึอืมฮึ
เมคอัพอืม
พิตตี้ชอบสายฝอหรือว่าสายเก่ามากกว่ากัน
แน่นอนสีต้องเป็นสายฝอสีถ้าเกิดชอบแต่งหน้า
อ่
อืม
จัดๆสายฝอสายนางงามเลย
า แต่สายฝอเขาแน่นจริงเนาะ
แน่นๆใช่
อืมอืม
แน่นในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบลงหนาลงอะไรนะแน่นหมายถึงการใช้สีการใช้ลายเส้นที่มันค่อนข้างชัดแล้วก็คม
อืมใช่ใช่
อืม
ไม่ใช่หลายคนที่แบบแต่งหน้าแน่นเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราลงทุกอย่างหนาแต่มันคือการที่เราใช้สีที่ค่อนข้างชัดแล้วก็ลายเส้นที่ค่อนข้างแบบ
อืม
เห็นชัดอะไรประมาณเนี้ยนะครับไม่ใช่แบบลงหนาหาหลายๆคนอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ
อืม พี่ตี้ชอบแต่งหน้าสไตล์แบบเบาไปเลยหรือว่าหนักไปเลยหรือว่ากลางๆดีอะคะ
เรียกได้ว่ากลางถึงหนักละกันแต่ว่าส่วนมากจะไปทางหนักถามว่าแต่งหน้าเบาเลยก็แต่งได้ไหมแต่งได้แต่คือมันรู้สึกว่าขัดใจตัวเองเวลาแต่งเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่แบบชอบจินตนาการเป็นคนที่ชอบแบบเติมตรงนู้นเติมตรงนี้สุดท้ายก็คือออกมาแบบนั่นแหละแน่นเต็มเหมือนเดิม
อืม อืม อ่า เรียกได้ว่าบุญเติม
ก็
เติมไม่
เติม
ไม่อยู่
หยุดใช
ใช่แต่ก็
อ่
่
คือถ้ามีเวลาให้แต่ง8
า
ชั่วโมงก็สามารถแต่งได้ยาวๆเลย8 ชั่วโมงไม่พักเลย
อืม
อ่ะนะครับ
นอกจากที่พี่ตี้เป็นช่างแต่งหน้าแล้วเนี่ยในชีวิตการประจำวันของพี่ตี้มีลุคการแต่งตัวสไตล์ไหนไหมคะที่ ชอบแต่งเป็นพิเศษ
จริงๆเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นนะครับ
อืมโห
เพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบอยู่กับบ้านเลยจริงๆเป็นคนที่แบบติดบ้านชอบอยู่กับบ้านแล้วก็คือไม่ค่อยได้รับแต่งหน้าเพราะว่าจะทำงานที่บ้านเป็นหลักนะครับเพราะว่า
อืม
งานค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือจะใส่แค่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นที่สามารถแบบเคลื่อนย้ายร่างกายแล้วก็ทำงานสะดวกอะไรเงี้ยนะครับก็จะไม่ค่อยได้แบบออกไปไหนนานๆทีถึงจะได้แบบแต่งตัวเต็มๆเงี้ยออกมาข้างนอกนะครับนั่นแหละ
อืม ก็เป็นสายชิลอยู่นะเป็นคนที่แบบสายชิลอยู่
ใช่ชิลเพราะว่าเป็นคนแบบขี้เกียจแต่งตัวมากขี้เกียจเจอคน
แต่เมื่อกี้แบบเอ๊ะมากตอนพี่ตี้บอกว่าแต่งตัวไม่เป็น
ก็วันนี้ก็ดูเต็มอยู่นะ
ก็คือการแต่งตัวแต่ละทีคือมันต้องทำการบ้านหนักว่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาใส่กับอะไรดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
คำถามสุดท้ายนะครับผมพี่ตี้ชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับการเป็นช่างแต่งหน้าครับ
พูดได้เลยพูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้เลยค่ะรายการเราเลียวอยู่แล้วพูดได้เลย
อุ้ยอุ้ยพูด พูดได้เลยครับพูดได้เลยครับ
เอาจริงๆก็คือ
อยากพูดอะไรพูดได้เลย
ก็คือแบบตั้งแต่มันก็ได้เจอคนนู้นคนนี้เยอะไงบางทีก็แบบเอออาศัยแบบ
อ่า
เออได้เจอผู้ชายมากหน้าหลายตาอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อ่า
มันก็มีแต่ถ้าเกิดแบบตอบแบบเป็นสายแบบจริงจังการทำงานก็คือเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ของผ่านการแต่งหน้าเพราะเราเป็นคนที่แบบเหมือนบางอย่างเราทำงานมาเครียดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการแต่งหน้าคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบใจเย็นแล้วก็แบบ เบาสบายแบบผ่อนคลายได้สุดแล้วเพราะว่ามันแบบมีแบบคิดแล้วก็อย่างที่บอกเป็นคนที่แบบใส่เติมเรื่อยๆเลยครับแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นการผ่อนคลายตัวเองได้อีกแบบหนึ่งจริงๆถ้าเกิดจะให้สรุปง่ายๆเลยคือทุกอย่างต้องเริ่มจากการเข้าใจผิวหน้าตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นคนผิวประเภทไหนแล้วก็เลือกใช้สกินแคร์เลือกใช้บำรุงให้เหมาะสมกับใบหน้าตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญมากคือกันแดดเพราะทุกวันนี้แบบแดดแรงมากกันแดดนี่ขาดไม่ได้เลยแต่ต้องเป็นกันแดดที่ไม่รบกวนเมคอัพนะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าเนาะแล้วก็เลือกใช้เครื่องสำอางที่เหมาะสมกับตัวเองทุกอย่างอ่ะคือต้องมันทุกอย่างมันเอื้อกันหมดตั้งแต่บำรุง
ใช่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 
อืม
จนถึงการลงเมคอัพแล้วก็จนถึงการปิดจบงาน นะครับทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนแบบฝึกไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากหรอก
ช่วงสุดท้ายแล้วพี่ลิกกี้ส่งพี่ตี้หน่อย
ใช่ ก็ เสียดายเนาะอืม
ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน
ว่า ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก็อยากให้พี่ตี้ช่วยฝากบอกช่องทางการติดตามหน่อยว่าอยากติดตามพี่ตี้ได้ทางไหนหรือว่าสามารถจ้างงานแต่งหน้าได้จากช่องทางไหน
ก็สามารถติดต่อได้เลยครับ Facebook ตี้ธีรชัยภาษาไทยอันนี้ต้องแบบเหมือนรายการว่ามันขึ้นข้างล่าง
ได้เลย
<laughs> ตี้ธีรชัยภาษาไทยนะครับหรือเป็น IG นะครับ mimoca.ktn นะครับ mimosa ktn แล้วก็จะมี ลิงก์ เป็น IG แต่งหน้าครับแปะอยู่หน้า IG หลักอีกทีหนึ่งก็สามารถเข้าไปดูได้แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ลงหรอกเพราะขี้เกียจลง <laughs> ก็จะมีผลงานเก่าๆอยู่นะครับ
แต่จะบอกไว้ก่อน ใช่แต่จะบอกไว้ก็เลยว่าแบบแอบเข้าไปดูมาแบบผลงานดีมาก
ต้องแอบด้วยเหรอ เข้าไปดูเลยไม่ได้ต้องแอบ
ติดตามตลอด
อ๋อเดี๋ยวเราโอเค
ผลงานจึ้งมาก
มันเป็นจริตต้องแอบไว้ก่อน
ใช่ไม่ว่าจะดาราหรือนางงามแต่งมาหมดแล้วจะบอกว่าการแต่งหน้าดีมากส่วนตัวก็อยากจ้างเหมือนกัน
จริงจริงจริง นี
ก็ติด่ต่อได้ครับช่วงนี้ก็อะไรลดได้ก็ลดนะครับช่วงนี้
ใช่
ก็ต่อไปก็ลด
ช่วง
ใช
ทุนงานรับปริญญาแล้วกันพวกเรา
่
<laughs> อ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับขอสามคำให้กับรายการนี้หน่อยครับพี่ตี้
ถ้ารายการนี้ก็สามคำเป็นคำไหนไปไม่ได้นอกจากคำว่า ปังปังแล้วก็ปังเท่านั้นครับผม
นะเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งปัง
ใช
ถูกรายการนี้ก็จะกลายเป็นรายการปัง
่
ปัง
แห่งปี นี่อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมติดตามรายการคุยทุกเรื่องนะครับในตอนต่อไปทางช่อง UTCC Station ครับและพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ